นางสาวพิมพิชยาโคชสิริพงศ์ชื่อเล่นตองค่ะ คำว่าตองมีความหมายก็คือ การที่เป็นอะไรซ้ำๆกันหลายๆคำนะคะ ถ้าได้ชื่อนี้มาได้ยังไงก็ ตอนที่แม่จะคลอดเนี่ยค่ะแม่อยู่ในวงไพ่ค่ะแล้วก็ได้ไพ่ตองมาดีตองหกแม่เล่าให้ฟังค่ะ ดิฉันเนี่ยฝันอยากเป็นทำงานในวงการบันเทิงค่ะถ้าใครอยากมาร่วมงานในวงการบันเทิงนะคะมาพบกับพวกเราได้ค่ะที่ Super Model Network ค่ะสำหรับปณิธานของดิฉันนะคะดิฉันอยากได้งานดีๆค่ะในวงการบันเทิงค่ะทั้งงานนางเดินแบบค่ะ งานเต้นค่ะ หรือว่าการเดินแฟชั่นต่างๆการแสดงต่างๆค่ะงานพิธีกรค่ะ ดาราที่ฉันชื่นชอบนะคะก็อย่างเช่นพี่เชียร์ฑิฆัมพรค่ะ ถ้าใครอยากมาร่วมงานกับพวกเรานะคะสามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Super Model Networks ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับความสามารถพิเศษของดิฉันกันเลยนะคะความสามารถพิเศษของดิฉันคือการเป็นพิธีกรค่ะเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Model Network ค่ะรายการที่จะพาบุคคลธรรมดาอย่างพวกคุณไปเป็นดาวในวงการบันเทิงกับพวกเราค่ะ อยากเป็นกันหรือเปล่าคะไม่ว่าจะเป็นนางแบบนายแบบ ดารานักแสดงพิธีกรหรือนักเต้นชื่อดังเราจะพาคุณไปสู่สากลค่ะถ้าคุณอยากเป็น อยากดังหรืออยากจะเกิดในวงการบันเทิงติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Super Model Networks ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ นะคะติดต่อพวกเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะพวกเรารอคุณอยู่นะคะสวัสดีค่ะ นางสาวพิมพิชยาโคชสิริพงศ์มาพบกับความสามารถอีกหนึ่งความสามารถของตองกันนะคะคือร้องเพลงค่ะ ไม่อยากรู้ว่าเธอเคยรักใคร รักมากแค่ไหนเคยช้ำใจมากี่หน เรื่องส่วนตัว เธอคงมีเหตุผล อยากจะลืมอยากจำก็ตามใจ แค่อยากรู้ รักฉันจริงหรือเปล่า รักของเรา เธอจะให้ฉันได้ไหม ไม่ใช่คนแร
ของเธอ ขอเป็นคนสุดท้ายเคยมีใครในใจ ไม่สำคัญ ไม่ใช่คนแรกในหัวใจเป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน ได้ไหม อยากขอแค่นั้นจริงๆเหนื่อยพอแล้วกับการต้องเสียใจ ถ้าเป็นไปได้ อยากพักหัวใจของเธอ เรื่องของฉัน ก่อนที่เราจะเจอ ไม่บอกกับเธอเพราะฉันก็ไม่อยากจำ แค่อยากรู้ รักฉันจริงหรือเปล่า เพื่อรักของเรา เธอจะให้ฉันได้ไหม ไม่ใช่คนแรกของเธอ ขอเป็นคนสุดท้ายเคยมีใครในใจไม่สำคัญ ไม่ใช่คนแรกในหัวใจเป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน ได้ไหม อยากขอแค่นั้นจริงๆ
ขอบคุณค่ะ